ก็วันเกิดเขาไง แล้วเขาก็คือต้องบอกว่าตุลเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนผ่านอะไรมาหลายอย่างมากเลยแบบเขามีเรื่องโรคที่เขาเรียกว่าโรคอะไรอะที่เหมือนหน้าเขาเขาหน้า
เทบาซี่เหรอ
เออครึ่งซี่แล้วเขาต้องไปรักษาอะไรเงี้ยแล้วเขาเคยเป็นมะเร็งด้วยต้องไปฉายแสงมาเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอยากจะโชว์เรื่องพวกนี้ให้ทุกคนได้ดูว่าการรักษาร่างกายที่มันดีเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ผมบอกได้คือเอาเค้กบังเยอะๆหน่อย <laughs> ผมบอกได้แค่นี้จริงๆครับ
เออ
จริงๆ ตอนแรกจะไปจะไปพร้อมกับครอบครัวครับ แต่ว่าน้องสาวติดปัญหาคือวีซ่าไม่ผ่าน ฝากขอวีซ่าให้น้องผ่าน <laughs> ผ่านตรงนี้เลย ก็เลยแบบตอนนั้นก็เลยหลุดไปคนเดียวครับผม ก็เลยแบบตุลอยู่ตรงนั้นพอดี ก็เลยรู้ว่าอ่ะงั้นก็เดี๋ยวไปพักอยู่กับตุลเลยงั้นก็เป็นพี่น้องกันเนี่ยแหละครับ เป็นพี่น้องก็ต้องบอกว่ารู้จักตุลมาน่าจะเป็นสิบปีได้แล้ว ก็ น้องก็เป็นน้องที่น่ารักมาโดยตลอดเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าก็ไว้ใจ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ต้องชิปหรืออะไรเนาะ
ก็แล้วแล้วแต่คนแล้วกัน <laughs> ตามสบาย
ถ้าชอบเคมีก็แล้วได้
แล้วแต่แล้วแต่แล้วกันแต่ก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ